จบไปเลยใช่สังสารวัฏเนี่ยจบช่วยอย่างเดียวสังสารวัฏเนี่ยตรัสรู้ช่วยอย่างเดียวไม่ใช่การสร้างบารมีไอการสร้างบารมีเป็นคตินิยมรุ่นหลัง
เออ
เออมันเป็นคตินิยมรุ่นหลังๆ
แต่เขาบอกที่เราให้ให้ให้ไปนี่เราให้บารมี
ให้แล้วแล้วไป
ให้บารมีด้วย
ให้ใช่ให้แล้วแล้วไปมันไม่ใช่เป็นการเอาบารมีเห็นไหม
นะ
มันไม่ใช่การสั่งสมบารมีหรือการสร้าง
นี่นี่ไอ้ไอ้ที่บารมีที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันมาจากไหน
มันก็มาจากที่เราโปรดมาเรื่อยๆนี่แหละใช่มันเกิดมาจากนี้เราให้เรื่อยๆแล้วโปรดเรื่อยๆเราสงเคราะห์กันเรื่อยๆตัวนั้นมันเป็นบารมีอยู่แล้ว
โหลดมาเรื่อยๆ
แล้วมันไม่ใช่สิ่งเอา บารมีไม่ใช่การเอาบารมีแต่เราเราเลยก็เราก็เลยต้องให้บารมี ถ้าไม่งั้นมันก็ไปติดบารมีไปยึดบารมีกลายเป็นโมหะในบารมี อุปทานในบารมี เวลาท่านตรัสรู้ให้ก็ตรัสรู้ให้ตรงๆจบให้ตรงๆแต่รุ่นหลังมันมาสร้างค่านิยมตรงนี้ขึ้นมา เข้าใจไหม
ว่าเราไปช่วยคนจนช่วยโรงพยาบาล
ใช่อย่างเนี้ยเราก็แบบต้องแล้วแล้วไปเลยก็เหมือนกับตรัสรู้ไปด้วย ช่วยแล้วแล้วไปสงเคราะห์แล้วแล้วไปก็ควรตัดมันก็ตัดไปด้วยเลย
ไปด้วย
เออ นั่นแหละเป็นวาสนาในการตรัสรู้ไปด้วย เป็นบารมีในการตรัสรู้ไปด้วยหรือเรียกว่าจบช่วยไปด้วย
ช่วย
อืมก็ไปอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วก็มาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ทีนี้มันก็เลยมากขึ้นการโปรดมันก็เลยมากขึ้นด้วยมหากรุณาก็เลยมากขึ้นเป็นเงาตามตัว มันไม่ใช่การเอามันต้องล้างคตินิยมคำว่าสร้างเอาทำเอาในบารมีต้องล้างตัวนี้เลยถ้าไม่งั้นพอสร้างเอาทำเอาแล้วมันจะไม่กลายเป็นผู้ให้ไง มันจะกลายเป็นผู้เอา ตัวนี้มันจะตัน แล้วก็มันก็จะกลายเป็นขังทุกข์ในบารมีนะเพราะบารมีก็อนัตตาในบารมี เออมันไม่ใช่สิ่งยึดติดในบารมี แต่นั้นที่เราให้กันมาเรื่อยๆมันเป็นบารมีอยู่แล้วแต่มันเป็นบารมีแบบ แบบไม่ใช่การเอาบารมี อืมนั่นแหละมันเป็นบารมีแห่งการตรัสรู้ช่วยจบช่วยหลุดช่วยให้เวลาให้ก็ให้แล้วแล้วไปไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องมีคำตอบอะไรเยอะ เกื้อกูลแล้วก็แล้วแล้วไปนี่มันก็มากขึ้นในนี้ตรงนี้มันก็เลยมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นมหากรุณาไปเองโดยอัตโนมัติ อย่าใช้คำว่าสั่งสมนะถ้าใช้คำว่าสั่งสมนี่มันจะ กลายเป็นตัณหาซ้อนโลภะซ้อน ความอยากซ้อนอืมมันกลายเป็นกิเลสในบารมีนึกออกไหม เออพอกลายเป็นกิเลสในบารมีปั๊บมันก็เลยกลายเป็นบารมีแห่งทุกข์ที่มันทุกข์ในบารมี ทุกข์เลยอ่ะ คนมีบารมีเยอะแต่ไม่ให้บารมีก็ทุกข์กับบารมีนั่นแหละ อั้นอยู่นั่นแหละขังอยู่นั่นแหละวนเวียนอยู่นั่นแหละ เขาก็เลยต้องออกโปรดกัน ก็ต้องไปโปรดกันเอง ก็ระบายออกพอโปรดมันก็ระบายบารมีออกพอระบายบารมีออกมันก็เลยไม่อั้นทุกข์ไม่อั้นทุกข์ไม่ขังทุกข์เลยทีนี้ บารมีมันก็เป็นทุกข์ชนิดหนึ่งทุกอย่างมันไม่ไม่ไม่ทุกข์ไม่มีเลย แม้แต่บารมีก็ทุกข์ในบารมีเอง งั้นก็เราต้องใช้ต้องให้บารมี บุญเองก็ยังเป็นทุกข์ในตัวบุญเลยแต่เขาก็เรียกว่าสุขนั่นแหละจริงๆมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด บุญก็อนิจจังทุกขังอนัตตาในบุญบารมีก็อนิจจังทุกขังอนัตตาในบารมี พูดง่ายๆคือมันไม่ไม่ใช่สิ่งยึดติดเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะเอาไม่ดีกว่า แต่นั้นเราใช้การเอากับสิ่งพวกนี้ไม่ได้เราใช้การสั่งสมกับสิ่งพวกนี้ไม่ได้ไง เพราะอะไรเพราะคำว่าเอาแล้วคำว่าสั่งสมเนี่ยมันจะกลายเป็น ทุกข์ทันทีขังทุกข์ทันทีเอามาขังเอามายึดคำว่าเอาคือเอามายึดคำว่าเอาเอามาขัง อืมนั่นแหละเรียกว่าขังทุกข์ยึดทุกข์ทันที อันทุกอย่างไม่ว่าจะดีไม่ดีเนี่ยมันก็คืออนัตตาหมดอนิจจังหมดมันไม่ใช่สิ่งยึดติด แต่นั้นต้อง control ดีตรงเนี้ย บารมีมีก็ต้อง control ดีคือต้องให้กันอย่างเดียวโปรดกันอย่างเดียวสังสารวัฏนี่ แล้วก็แล้วไปแล้วไปแล้วไปกันอย่างเดียว ใช้การเอาไม่ได้ใช้การสั่งสมไม่ได้กับสิ่งที่เรียกว่าบุญบารมี เพราะอะไรเพราะมันจะกลายเป็น ขังทุกข์ทันที คนไม่เคยคิดไม่เคยเฉลียวไง ว่าแม้แต่บุญบารมีก็คือทุกข์ในบุญบารมีเอง บารมีบุญบารมีก็อนิอนิจจังในบุญบารมีเองบุญบารมีก็อนัตตาในบุญบารมีเองคนไม่เคยเฉลียวในข้อนี้นะ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครบอก มีแต่ให้เอาให้เอาให้เอา มันก็เลย องค์พุทธก็ตรัสรู้ให้แล้วทุกอย่างเนี่ยมันอนัตตาหมดทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าจะดีไม่ว่ามันจะไม่ดีไม่ว่าจะบุญหรือจะบาปก็อนิจจังในตัวมันเองอนัตตาในตัวมันเองหมด ทุกขังในตัวมันเองหมดไม่ว่าจะบุญจะบาปก็ยึดไม่ได้ในตัวมันเองทั้งหมด ทีนี้พอไปสร้างคตินิยมทำเอาเจริญเอาเข้ามาปั๊บมันก็เลยการกลายเป็นว่าเอาทุกข์มายึดทุกข์ เอาอนัตตามายึดอนัตตาเอาอนิจจังมายึดอนิจจัง มันก็เลยกลายเป็นทุกข์กริยา แต่นั้นมีอย่างเดียวเท่านั้นคือแล้วไป ทุกอย่างก็คือแล้วแล้วไปในตัวแล้วไปเองแล้วไปในตัวแล้วแล้วไปเองแล้วไปในตัวแล้วแล้วไปเองแล้วไปในตัวมันเอง สภาวะก็แล้วแล้วไปในสภาวะจิตก็แล้วแล้วไปในจิต รูปธรรมนามธรรมก็แล้วแล้วไปในรูปธรรมนามธรรมแล้วแล้วไปกันในตัวแล้วแล้วไป อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะไม่คล้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดในตัวมันเอง มันจะกลายเป็นอธิวาสนาในการตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏก็อยู่ตลอดเวลา ตรัสรู้ช่วยกันตลอดเวลา จบตัวจบช่วยกันตลอดเวลา อย่างนี้นะคุณธาดา โลกมันเป่าหูเยอะ โลกมันสร้างค่านิยมเยอะ ทุกอย่างท่านก็ตัดไว้ให้แล้วมันอนัตตาทั้งหมดรูปธรรมนามธรรม ไม่ว่าจะดีไม่ดีก็อนัตตาหมด อนัตตาเนี่ยมันเอาไม่ได้ มันเอามาเอาไม่ได้ มันเอามายึดไม่ได้ มันเอามาเพื่อยึดไม่ได้ มันต้องแล้วแล้วไป อย่างเดียวเท่านั้น แต่นั้นหลวงพ่อจะให้เนื้อหาไปเลยไง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันเลยเออมันไม่ใช่การยึดติดมันไม่ใช่การเอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยไงมันไม่ใช่การเอามันไม่ใช่การสั่งสม มันไม่ใช่การยึดติด มันไม่ใช่การเอาบารมีมายึดมันไม่ใช่การเอาบารมีมาสั่งสม มันไม่ใช่การเอาในบารมี นั่นจึงให้เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆเลยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่างในตอนนี้มันจะไม่ขัดแย้งกันนัตตา อืม นั่นแหละเนื้อหาตรัสรู้แหละ ตรัสรู้ช่วยกันไปตลอดเลย ดังนั้นทุกวันที่เรามีเราเป็นอะไรกันอยู่เนี่ยมันก็มีแบบแล้วแล้วไปในสิ่งที่มีเท่านั้นเป็นก็แล้วแล้วไปในสิ่งที่เป็นกันเท่านั้นแหละตลอดเวลาเลย มันแล้วแล้วไปโดยสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลาทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้เราไม่แล้วแล้วไปจากมันมันก็แล้วแล้วไปจากเราตลอดเวลา ดังนั้นจึงให้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันไง อย่างเนื้อหาตรัสรู้ไปเลย จบตัวจบไปเลยไม่ใช่การสั่งสมสติการสั่งสมสมาธิการสั่งสมตบะฌานญาณปัญญาการสั่งสมบารมีจะสิบทัศยี่สิบทัศสามสิบทัศจะกี่ทัศมันไม่ใช่การสั่งสม ถ้าการสั่งสมนี่มันเหมือนกับเราเอาทุกข์มาทุกข์ไง เหมือนกับเอาทุกข์มาทุกข์ไง เหมือนกับเอาสิ่งที่มายึดมายึดไง เหมือนกับเอาสิ่งที่มายึดมายึดเนี่ยมันก็ผิดไปจากเนื้อหาตรัสรู้หมดเลย ดังนั้นการโปรดสัตว์นี่คือโปรดแล้วแล้วไปก็โปรดมาเรื่อยๆโปรดไปเรื่อยๆโปรดทิ้งโปรดโปรดไม่เอาโปรดโปรดแล้วแล้วไปในการโปรดมันไม่ใช่มันไม่ใช่โปรดเอาโปรด เป็นอย่างนี้ ดังนั้นคตินิยมรุ่นหลังที่สร้างเอาทำเอาสั่งสมเอาเนี่ยเขาเรียกมันเป็นคติแห่งทุกข์เรียกว่าทุกขติ ทุกข์ในตัวคติเอง มันเป็นคติแห่งทุกข์ในตัวคติเอง เนี่ยมันก็เลยเสี่ยมกันอยู่อย่างเงี้ยเรียกว่ามันเสี่ยมไอ้รุ่นหลังๆเนี่ยมันเสี่ยม รุ่นหลังๆเนี่ยพากันเสี่ยม ปัญหาเสี่ยม เอาเอาเอาก็ไม่เฉลียวแล้วก็องค์พุทธก็ตรัสรู้ให้แล้วว่ามันไม่มันไม่ใช่การเอา อนัตตามันไม่ใช่การเอาในอนัตตา อนิจจังมันก็ไม่ใช่การเอากันในอนิจจัง ทุกข์มันก็ไม่ใช่การเอากันในทุกข์และทุกอย่างเนี่ยมันอนัตตาอนัตตาหมดไม่มีข้อยกเว้นรูปธรรมนามธรรม ชีวิตไม่ใช่ชีวิตอนัตตาหมดเลย ไม่มีข้อยกเว้นสามัญลักษณะสามประการอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วทุกอย่างเนี่ยสภาพทุกหมดทุกอย่างก็สภาพอนิจจังหมดไม่มีข้อยกเว้นว่าอะไรไม่ใช่อนิจจัง
Vô thường hết, không có cái gì mà không vô thường.
ดังนั้นมันไม่อาจจะเอา อนิจจังมายึดได้
Thế nó không thể nào mà lấy vô thường để dính mắc được,
ไม่ อาจจะเอาอนัตตามา ยึดได้เพราะ
không thể nào để lấy vô ngã để dính mắc được là bởi vì sao?
อะไรถ้าถ้าเป็นเช่นนั้น
Nếu mà đã là như thế,
มันจะกลายกลายเป็นบำเพ็ญ ทุกกิริยา
nó sẽ trở thành tu luyện hành vi khổ ngay lập tức.
ทันที อืมเรียกว่า เอาสิ่งที่ไม่ เอามาเอาอ่ะ
Gọi là lấy trong cái thứ mà không lấy để mà lấy, thế mà trở thành khổ trong cái lấy.
มันก็กลายเป็นทุกข์ในตัว เอา ทุกอย่างมันไม่ใช่การ สั่งสม
Mọi thứ nó không phải là sự tích lũy.
อนิจจังแล้วแล้วไปในอนิจจัง
Vô thường qua qua đi trong
อนัตตาก็แล้วแล้วไปในอนัตตา
vô ngã cũng qua qua đi
ตลอดเวลามันอนัตตาไม่ใช่การสั่งสม
vô ngã.
ในอนัตตาเออ
Vô ngã nó không phải là sự tích lũy lấy
อนิจจังก็ไม่ใช่การสั่งสมในอนิจจัง
vô thường không phải là sự tích lũy vô thường.
นั้นคำว่าการสั่งสมเนี่ยมันเกิดขึ้น
Thế cái sự tích lũy nó sinh lên
จาก โลภะนิยม
từ cái giá trị tham lam,
ความโลภนิยม คตินิยม ตัณหานิยม
giá trị
อุป ทานนิยมไง
giá trị phổ biến ảo tưởng dính mắc phổ biến.
มันเกิดขึ้นจากโมหะ ตัณหาอุปทานนิยม
Nó sinh lên từ ảo tưởng tham ái, ảo tưởng dính mắc phổ biến, thế nó mới
มันเลยกลายเป็นรูปแบบ ของการสั่งสม
tạo ra cái hình tướng của sự tích lũy.
วาสนาสั่งสม บุญสั่งสมบารมี
Tích lũy phước đức, tích lũy công đức, tích lũy ba la mật, như thế trở thành tích lũy cả nghiệp nữa,
มันก็ กลายเป็นสั่งสม กรรมด้วยสั่งสมอุปทานด้วย
tích lũy cả ảo tưởng dính mắc,
สั่งสมโมหะในบารมี
tích lũy cả ảo tưởng trong ba la mật, tích lũy tham ái trong ba la mật.
สั่งสมตัณหาใน บารมีด้วย มันไม่ใช่แค่สั่งสมบารมีแต่มันคือการ
Nó không phải chỉ có mỗi là tích lũy ba la mật, mà nó là cái sự tích lũy tham ái trong ba la mật.
สั่งสมตัณหา ในบารมี ด้วยเป็นเงาตามตัวคู่ไปเลย
Nó đi theo cả cặp đôi.
นะพอไปตาม คตินิยม
Khi mà đi theo cái giá trị phổ biến,
โดนเสี้ยมไงตัณหามัน เสี้ยม
bị xúi bởi tham ái, nó xúi bởi
โมหะมันเสี้ยมโลภะมันเสี้ยม เหมือนกำลัง
tham ái nó xúi bởi ảo tưởng nó xúi bởi, giống như là chúng ta đang đi lấy trong cái thứ mà không phải lấy.
กำลังเอา ในสิ่งที่มันไม่ใช่ การเอา มันก็เลยกลายเป็นบำเพ็ญทุกกิริยา
Vì thế mà trở thành tu luyện hành vi khổ.
ก็ตัวเอานั่นแหละเรียก ว่าตัวสั่งสมนั่นแหละเรียกว่า
Bởi cái đấy nó gọi là cái tích lũy đấy,
ตัว ทุกกิริยา
nó là cái hành vi khổ.
แต่นั้นจึงต้องมาตรัสรู้ช่วย กันไง
Thế mà mới đến để giúp nhau giác ngộ,
ก็จากไม่เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอา
từ không lấy cả lấy cả không lấy,
จาก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
từ không cả không cả không không,
จากไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
từ không dính cả dính cả không dính.
จึงต้อง มาสรุปเนื้อหา ตรัสรู้
Thế mà phải đến để
ช่วยกัน
kết luận cốt tủy giác ngộ giúp.
มันจึงจะเลิก บำเพ็ญทุก
Như thế thì mới hết tu luyện hành vi khổ.
กิริยา ถามให้ดีเนาะ จะได้ แจ่มแจ้งกันไปสังสารวัฏภูมิ
Thế thì sáng tỏ
สงสัยมาแล้ว
ใช่มันก็มีความสงสัยของเรากับสังสารวัฏมันตัวเดียวกันนะเขาก็สงสัยนะ
cái, cái nghi ngờ của chúng ta thì cũng là nghi ngờ của luân hồi giống nhau, đều là một cái nghi
ไม่ใช่เราคนเดียว มันเกิดจากคติ นิยม
nó sinh lên từ cái giá trị phổ biến.
อืม มันจะเอา อุปทานนิยมตัณหานิยม
Nó chỉ lấy ảo tưởng, cái giá trị phổ biến của ảo tưởng dính mắc, giá trị phổ biến của tham ái.
องค์มหาบารมีองค์พุทธปฐมองค์ แรกท่านก็
Chư Đại Ba La Mật, Đức Phật Tổ đầu tiên,
โปรดมาเรื่อยๆไม่ดีกว่า เนาะ
Ngài tế độ liên tục,
โปรดมาเรื่อยๆโปรดไปเรื่อยๆ
tế độ liên tục, tế độ liên tục.
มันไม่ใช่การ บำเพ็ญสั่งสม
Nó không phải là cái sự tu luyện tích lũy.
อะไร เนื้อหาตรัสรู้จริงๆเนี่ย มันไม่ใช่การ
Cốt tủy giác ngộ thật sự nó không phải là sự tích lũy cái gì.
สั่งสมอะไร มันเกิดคตินิยมรุ่นหลังขึ้นเอง
Nó sinh cái giá trị phổ biến thế hệ sau này, tu luyện lấy kiểu này kiểu nọ, vì thế mà trở thành hành vi khổ trong cái sự tu luyện.
บำเพ็ญ เอากันแบบนั้น แบบนี้มันก็เลยทุกกิริยาใน การบำเพ็ญ ดังนั้นในรูปแบบของ การสั่งสม
Vì thế trong cái hình tướng của cái sự tích lũy ba la mật, cho dù là
บารมีไม่ว่าจะสิบทัศ ยี่สิบทัศสามสิบทัศอะไรก็ตามที
mười loại, hai mươi loại hay ba mươi loại đi chăng nữa, nó đều là cái hình tướng của hành vi khổ.
มันเป็น รูปแบบแห่งทุกกิริยา จำข้อนี้เอาไว้
Hãy ghi nhớ cái điểm này.
ในเมื่อท่านตรัสรู้ให้ตรงๆแล้วก็ตรัสรู้
Khi mà đã giác ngộ,
ช่วยกันตรงๆไปเลย
khi mà Đức Phật đã giác ngộ giúp nhau thẳng rồi thì hãy giác ngộ giúp nhau thẳng luôn.
ไป สั่งสมอะไรในสิ่งที่มันไม่เอาตัวมันเอง
Đi tích lũy cái gì trong cái thứ mà nó không lấy trong chính nó, đi tích lũy cái gì trong cái thứ mà nó vô ngã trong chính nó, vô thường trong chính nó.
ไป สั่งสมอะไร ในสิ่งที่อนัตตา ในตัวมันเอง อนิจจังในตัวมัน เอง ตรัสรู้ตรงๆไป เลย
Giác ngộ thẳng luôn.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยว
Không liên quan cả liên quan cả.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không lấy thì không lấy cả lấy.
ไม่ยึดก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดตรัสรู้
Không dính thì không dính, cả dính cả không dính, giác ngộ thẳng ra luôn.
ตรงๆไปเลย โลกนี้มันจะได้ไม่มัวแต่เฉยไฉ
Thế gian này như thế thì không còn
ไม่มัวแต่คดมาคดไป
không còn mải mê đi qua đi lại.
เห็นไหม
Vòng qua vòng lại.
ดังนั้นในคตินิยมใน การ สร้างบารมี
Thế cái giá trị phổ biến trong cái sự tạo ba la mật, tích lũy ba la mật,
สั่งสมบารมี นี่เขาเรียกว่าเป็นทุกขติ
nó gọi là giá trị khổ.
มันเป็นทุกข์ในตัวคติ นิยมเอง
Nó là khổ trong chính cái giá trị phổ biến.
มันก็ไม่ตรงกับองค์ พุทธะไงมันไม่
Nó không thẳng tới Đức Phật, nó không thẳng tới sự giác ngộ của Ngài.
ตรงต่อนะการตรัสรู้ ของท่าน ต้องเข้าใจว่าเราก็ตรัสรู้ช่วยกันไป เรื่อยๆแม้แต่
Ta cần phải hiểu ra rằng là chúng ta giác ngộ giúp nhau liên tục như thế.
ไม่ต้อง ปรารถนาพุทธภูมิคุณก็ตรัสรู้ ช่วยกันไปเรื่อยๆ
Kể cả là mong cầu để thành cõi Phật thì chúng ta cũng hãy giác ngộ giúp nhau được.
ได้ คุณก็ฟัง สิ ฟัง รหัสนัยแห่ง การจบตัวจบช่วย
Hãy nghe, nghe cái mật mã của sự kết thúc cái kết thúc giúp nhau,
กัน ฟังรหัสนัยแห่งการ ตัดตัวตัดช่วยกัน
nghe mật mã của cắt cái cắt giúp nhau, nghe.
ก็ ฟัง ถึงคุณจะไม่ เป็น
Kể cả là chư vị
การเขาเรียกว่าไม่เป็นบารมีแบบ
không là ba la mật
พุทธภูมิ คุณก็ตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ได้คุณก็ฟังรหัสนัยดิ
theo kiểu cõi Phật thì chư vị cũng giác ngộ giúp chúng sinh được. Chư vị hãy nghe cốt tủy mật mã.
อรหันต์ก็ตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ได้ไม่เห็นต้องเป็น
A La Hán cũng
พุทธะ
giác ngộ giúp
อืมก็ ฟังดิฟังรหัสนัยดิ
chúng sinh được, không nhìn thấy rằng họ phải cần phải thành Đức Phật.
รหัสนัยแห่งการ
Hãy nghe, nghe mật mã,
ตัดช่วยจบ ตัวจบช่วย
nghe mật mã của sự kết thúc
ตัดตัวตัดช่วยก็ฟังดิ
giúp cắt cái cắt giúp, chư vị hãy nghe đi.
อรหันต์ก็ตรัสรู้ช่วยสรรพ
A La Hán cũng giác ngộ giúp chúng sinh được, kết thúc giúp chúng sinh
สัตว์ได้จบ ช่วยสรรพสัตว์ได้ อริยะก็ตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ได้จบ ช่วยสรรพสัตว์ได้ป
Thánh thì cũng kết thúc giúp chúng sinh được.
ุถุชนก็จบช่วย สรรพสัตว์ได้
Người thế tục thì cũng kết thúc giúp chúng sinh được, giác ngộ giúp chúng sinh được.
ตรัสรู้ช่วยสรรพสัตว์ ได้ก็ ฟังดิ
Hãy nghe,
ฟังรหัสนัย
nghe cái mật mã
แห่งการจบตัว จบช่วย
của sự kết thúc cái kết thúc giúp.
เดี๋ยวมันก็เลิกเป็นไป เอง
Rồi nó sẽ tự hết là, sẽ tự hết là người thế tục, tự hết là người,
เลิกเป็นปุถุชนเลิก เป็นอริยะไปเอง ก็เป็น เนื้อหาขององค์พุทธะเนื้อหาเดียวกันไป เอง
là sẽ tự là cốt tủy của Đức Phật.
ก็ ฟังรหัสนัยของท่าน
Hãy nghe cái mật mã của Ngài.
ฟัง
Hãy nghe.
ฟังไอ้ที่มันไม่ใช่เป็นการไม่ใช่เป็นการเสี่ยมกันน่ะ
Nghe trong cái thứ mà nó không phải là sự xúi bẩy nhau,
ไม่ใช่ เป็นการเสี่ยม เป็นการสอนกัน
không phải là sự xúi bẩy nhau, khích lệ nhau để mà thành
ให้เป็นโตเป็นตาเป็นอย่าง นั้นอย่างนี้เอาฟัง
quan trọng hóa thành này thành nọ.
ฟังในสิ่งที่จบตัวจบ
Nghe,
เองฟังในสิ่งที่มันไม่
nghe trong cái thứ mà kết thúc trong cái kết thúc, nghe trong cái thứ mà nó không lấy ngay cả chính cái không lấy được.
เอาแม้กระทั่งตัว ไม่เอาเองก็ฟัง สิ่ง เหล่านี้
Những cái thứ này
มันเป็นเนื้อหาการ จบตัวจบช่วยสังสารวัฏ
là cốt tủy của cái sự kết thúc cái kết thúc giúp luân hồi đấy.
ทั้งนั้น มันเป็นเนื้อหาการ ตัดตัวตัดช่วยสังสารวัฏทั้งนั้นแหละ
Nó là cốt tủy của sự cắt, chính cái cắt giúp luân hồi đấy, gọi là cốt tủy giác ngộ đấy.
เรียกว่า เนื้อหาตรัสรู้ ทั้งนั้น ไม่ต้องไปเสียเวลา แบ่งเลยพุทธะและ
Không cần phải đi lãng phí thời gian
สรรพสัตว์
để mà phân loại
พุทธสาวกหรือ ปุถุชนไม่ต้องไปเสียเวลา
Phật hay là chúng sinh,
แบ่งก็ฟังนี่
tứ chúng đệ tử Phật giáo hay là chúng sinh, không cần phải đi lãng phí thời gian đi phân loại. Hãy nghe,
ฟังในสิ่งที่เป็นเนื้อหา ของจบตัวจบเดียวกันเนื้อหาที่เป็นจบ
nghe trong cái thứ mà là cốt tủy của kết thúc cái kết thúc giống nhau,
ตัวจบเดียวกัน ก็ฟังนี่
cốt tủy là kết thúc cái kết thúc giống nhau. Hãy nghe.
แล้วจะไม่รู้สึกถึง ความ แตกต่าง
Và rồi sẽ không cảm thấy có sự khác biệt
ว่าคุณเป็นพุทธสาวกหรือ ว่าเป็นพุทธะมันจะไม่แตก
rằng chư vị là tứ chúng đệ tử Phật hay là Đức Phật, sẽ tự không khác biệt,
ต่างไปเอง หรือ เป็นปุถุชนมันจะหมดความแตกต่างไป เอง
hay là người thế tục,
ว่าคุณ เป็น อะไร
nó sẽ tự hết khác biệt
ถ้ามันไม่ เอา มันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน
của cái sự là Phật.
กันแล้วมันจะรู้สึกว่า
Khi mà không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau,
เป็นอะไร มันจะไม่รู้สึกว่า เป็นอรหันต์หรือ
sẽ không cảm thấy rằng là cái gì, sẽ không cảm thấy là A La Hán, không cảm thấy là người thế tục hay là Đức Phật hay là Thánh.
เป็นปุถุชน หรือเป็นอริยะ หรือเป็นพุทธะ มันจะไม่มีความ หมายแม้กระทั่ง
Nó sẽ không có ý nghĩa ngay cả chính cái không có ý nghĩa tự động.
ตัวไม่มีความหมายเองไปเอง ไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ý nghĩa ngay cả chính cái không có ý nghĩa
ความหมาย ไปเอง
tự động.
ต้องฟังเลย
Hãy nghe.
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นการ เสี่ยม
Nghe trong cái thứ mà nó không phải là sự xúi bẩy để mà trở thành này thành nọ hay là thành cái.
ให้เป็น ตัวเป็นตะหรือ เป็นอะไร เพราะว่าตัวเสี้ยมใน สังสารวัฏมันเยอะ
Bởi vì cái xúi bẩy ở trong luân hồi này nó nhiều,
ก็เรียกตัวเสี้ยม
nó gọi là cái xúi bẩy.
ต้องงั้นต้องงี้ ต้องงี้ต้อง
Cần này, cần nọ, cần nọ, cần này.
งั้น มันเยอะไงตัวเสี้ยม ในสังสารวัฏ
Nó rất là nhiều, cái xúi bẩy ở trong luân hồi này nó nhiều.
มันเยอะ ก็ฟังในสิ่งที่ มันไม่ใช่เป็นการเสี้ยมให้มันเป็นอะไร
Hãy nghe trong cái thứ mà nó không phải là cái sự xúi bẩy để mà trong cái
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การ เอาในสิ่งที่ฟัง
nghe trong cái thứ mà nó không phải là sự lấy trong cái thứ mà nghe.
เอ๊ะ ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy.
มันจะได้ไม่ขัดแย้งกับอนัตตาไม่ขัดแย้ง
Như thế thì không xung đột với vô thường, không xung đột với vô ngã, không xung đột với cái
กับอนิจจังไม่ ขัดแย้งกับสัจธรรม อนัตตามันไม่เคยเอาตัวมัน เอง
vô ngã nó chưa từng lấy chính nó,
อนิจจังมัน ก็ไม่เคยเอากัน ในอนิจจัง
vô thường nó cũng chưa từng
เอง อนัตตา มันก็ไม่เคย
lấy chính nó trong vô thường, vô ngã nó cũng chưa từng lấy trong chính
เอากันใน อนัตตาเองมันมีแต่แล้วแล้วไป
vô ngã, nó qua qua đi,
แล้วไปแล้วไป
nó qua đi qua đi.
นี่ถ้าเราไปเอา ซ้อนเข้าไปไม่
Thế khi mà chúng ta lấy chồng vào, cho dù là lấy niệm, lấy thiền định, lấy ta bạ, thiền định,
ว่าจะเอาสติเอา สมาธิเอาตบะ ฌานญาณปัญญา มันก็ขัดแย้งกับ
lấy trí tuệ,
อนัตตา
thì nó đều xung đột với vô ngã pháp,
อนัตตา ธรรม ขัดแย้งอนิจจัง ธรรม
xung đột với vô thường pháp.
คุณกำลังเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่
Quý vị đang đi lấy trong cái thứ mà không phải là sự lấy,
การเอา แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
thế thì nó sẽ sinh cái gì lên?
มันก็เลยกลายเป็นทุกกิริยา ในตัวเอา
Vì thế nó trở thành hành vi khổ trong cái lấy, nó gọi là tu luyện hành vi khổ.
ก็เรียก ว่าบำเพ็ญทุกกิริยา เจริญเอาปฏิบัติ เอาเรียนเอารู้เอามันทุกกิริยา
Phát triển lấy, thực hành lấy, học lấy, tất cả đều là hành vi khổ hết,
หมดเลยมัน เป็นทุกกิริยาหมด
nó đều là hành vi khổ hết.
มันก็เลยทุกข์ไง
Vì thế mà mới khổ.
ยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่ง ทุกข์
Càng thực hành thì càng khổ,
ยิ่งบำเพ็ญมันก็ยิ่ง ทุกข์
càng tu luyện thì càng khổ.
มันก็ทุกข์นี่
Thì khổ rồi.
แล้วคุณกำลังเอา ทุกข์
Quý vị đang đi lấy khổ,
กำลังเอาในสิ่งที่มัน ไม่ใช่การเอามัน
đang đi lấy trong cái thứ mà nó không phải là sự lấy, vì thế mà trở thành khổ trong cái lấy.
ก็เลยกลายเป็นทุกข์ใน ตัวเอา ก็เหมือนกับกำลังยึดใน สิ่งที่มันไม่ยึด
Nó giống như là đang cố gắng dính trong cái thứ mà không dính thì thành khổ trong cái đi dính đấy.
ไงมันก็เลยเป็น ทุกข์ในตัวยึดขึ้นมา เราต้องฟัง ดีๆ
Như thế cần phải nghe thật tốt.
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การ เอาแม้กระทั่ง
Nghe trong cái thứ mà không phải là sự lấy,
ตัวเอาไม่
ngay cả
ในสิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
cái lấy, ngay trong cái thứ mà không lấy, trong chính cái không lấy.
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา
Nghe trong cái thứ mà không phải là sự lấy, cả lấy cả không lấy.
ทั้งเอาทั้งไม่เอา นะมันจะได้จบตัว จบช่วยไปตลอดกาลตลอดกาล
Như thế thì kết thúc cái kết thúc giúp nhau mãi mãi,
ตลอดเวลา
mãi mãi, mọi thời.
ไม่ต้องเป็นพุทธันดรพุทธัน ดรพุทธันดร
Không cần trở thành từng Phật kỳ, từng Phật kỳ, từng Phật kỳ nữa.
ด้วย เออ ตลอดกาล ตลอดเวลา
Mãi mãi,
ตลอดไป
mọi thời, mãi mãi.
จบตัวจบช่วย กันตลอด
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau mãi mãi.
ไป ไม่ต้องไม่ต้องเป็นพุทธันดร พุทธันดรพุทธันดร
Không cần phải trở thành từng Phật kỳ một, từng Phật kỳ một nữa.
ด้วย ก็ฟัง
Hãy nghe.
ไม่ต้องไปแบ่ง
Không cần phải đi phân loại.
พุทธสาวกปุถุชนอริยะอรหันต์
Đệ tử Phật giáo, người thế tục,
องค์พุทธะ ไม่ต้องแบ่ง
Đức Phật, A La Hán, Thánh, không cần phải đi phân loại.
ไปแบ่ง ทำไม
Đi phân loại
ในในยะแห่งการตรัสรู้ เดียวกันไปเลย
cốt tủy là một cốt tủy của sự giác ngộ giống nhau luôn,
เออ เนื้อหาแห่งการจบตัว จบเดียวกันไปเลย
là cốt tủy của kết thúc cái kết thúc giống nhau luôn,
เนื้อหาแห่งการยุติตัวยุติ เองตัวเดียวไป
là cốt tủy dừng chính cái dừng
เลย ไปแบ่ง ทำไม
nhau luôn. Đi phân loại là
ไปแบ่งให้มันเป็น มานะในสิ่งที่แบ่ง
đi phân loại để mà trở thành bản ngã trong cái thứ mà đi phân loại.
แบ่งอริยะแบ่งปุถุชนมันก็ เกิดมานะ
Đi phân loại thánh, phân loại người thế tục thì nảy sinh bản ngã ở trong cái chỗ đó lên.
ตรงนั้นขึ้นมา เกิดการยึดถือตรง นั้นขึ้นมา แบ่งทำไม
Phân loại là
จากสิ่งที่มันไม่เอา แม้กระทั่งตัวไม่
từ cái thứ mà nó không lấy ngay cả chính cái không lấy,
เอาเองเนี่ยมันไม่ ต้องแบ่งอีกแล้วมันไม่ ต้องไปแบ่งอีก
không cần phải đi phân loại tiếp rồi, không cần phải đi phân loại tiếp rồi.
แล้ว รูปไม่ใช่ การเอารูปนาม ไม่ใช่การเอานามจิตไม่ใช่การเอาจิตไม่ต้องไปแบ่งอีกแล้ว
Sắc không phải là sự lấy trong sắc, tâm không phải là sự lấy trong danh, tâm không phải là sự lấy trong tâm, không cần phải đi phân loại nữa.
นอกใน นอกไม่ใช่การเอานอกในก็ไม่ใช่ การเอาในก็ไม่ต้องไป
Ngoài không phải là sự lấy trong ngoài, trong không phải là sự lấy ngoài, thì không cần phải đi Phân loại nữa rồi.
แบ่งอีกแล้ว นอกในแบ่งทำไม ปุถุชน ก็ไม่ใช่การเอากันในปุถุชน
Phân loại là người thế tục cũng không phải là sự lấy
อริยะก็ไม่ใช่การเอากันใน อริยะ
thánh cũng không phải là sự lấy cả thánh, không cần đi phân loại, phân loại là
ไม่ต้อง แบ่งแบ่งทำไม สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งเอาทั้งไม่ เอา
thứ mà không phải là sự lấy cả lấy cả không lấy,
สิ่งที่มันไม่ใช่การเอา ทั้งเอาทั้งไม่เอาไปแบ่งทำไม
thứ mà nó không phải là sự lấy cả lấy cả không lấy, thế thì đi phân biệt là gì?
ศาสนาแห่งการจบตัวจบตรงๆไป
Mật mã của sự kết thúc cái kết
ด้วยกันนี่แหละ
thẳng đi cùng nhau luôn, như thế.
แล้วมันจะเป็นการ
Và rồi nó sẽ là cái sự kết thúc cái kết giúp nhau mọi
จบ ตัวจบช่วยกันตลอด กาลตลอดไป ไม่ต้องเป็นพุทธันดร
mãi mãi,
พุทธันดรพุทธันดร
không cần trở thành từng Phật kỳ, từng Phật kỳ, từng Phật kỳ.
พุทธันดร จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันอย่าง นี้
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau như thế.
เออ ไม่ก็จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เหมือนกัน
Không từ không cả không cả không không giống nhau như thế.
อย่างนี้ ไม่ยึดก็จากไม่ยึดมันทั้งยึด ทั้งไม่ยึดเหมือน
Không dính thì từ không dính cả dính cả không dính giống nhau.
กัน มันไม่ใช่การเอาทั้ง ยึดทั้งไม่ยึด
Nó không phải là sự lấy cả dính cả không.
มันไม่ใช่การเอาทั้ง ไม่ทั้งไม่ไม่
Nó không phải là sự lấy cả không cả không không.
นะ มันไม่ใช่การเอาไง ทั้งพ้นทั้งไม่พ้น
Nó không phải là sự lấy cả giải thoát cả không giải thoát.
ทั้งหลุดทั้งไม่หลุดมัน ไม่ใช่การเอา
Cả thoát cả không thoát, nó không phải là sự lấy đi chồng vào.
ซ้อนอยู่ ดังนั้นลูกก็ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
Vì thế con hãy không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng với nhau mọi thứ.
ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือน
Từ không lấy chính cái không lấy.
กันเลย
Từ không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn.
ทีนี้ก็หมดความแตก ต่างเลย
Tại đó thì nó đã hết cái sự khác biệt luôn.
ดูนะ มางวดนี้มาเหมือนก็ได้ได้บทสรุปสรุปตัวสรุปเอง เนาะ จะได้ไม่ต้องไปปฏิบัติทุกอะไรแบบนั้นแบบนี้ลูก เห็นลุกขึ้น อืม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายไปเอง ก็แผ่บารมีให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขา พอ โรคภัยไข้เจ็บมันก็แล้วแล้วไปในตัวมันเองเหมือนเดิม
Tật ốm đau thì nó cũng qua qua đi.
ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลด้วยวิตกด้วย
เขาบอกว่าวันนี้เขากลับมาขอหลวงพ่อให้พร
วันนี้ให้พรทั้งเช้าเลย ที่พูดมาเนี่ยคือพรหมด
Hôm nay cho cho phước cả sáng nay rồi, những gì nói này này.
แล้ว พร ในการตรัสรู้ ลุกขึ้นลุกลุก ขึ้น
Phước của sự giác ngộ.
ไม่ต้องขอพรอีก
Cần phải xin phước nữa đâu.
ให้พรทั้งเช้าเลยตลอด เลย
Cho cả phước cả sáng luôn rồi.
พรที่มันเป็นเนื้อหาของการตรัสรู้ ในพร
Phước mà là cốt tủy
นั่นแหละ ที่สุดของพรละ
của cái sự, đây là tận cùng của
ดูนะ
chúc phúc rồi.